กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีครับ ช่วงนี้อย่างที่เรียนฮะก็จะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามนะครับทาง เอส เอ็ม เอส รวมถึงคุยสายสดกับแฟนรายการที่ได้ลงทะเบียนกันเอาไว้นะครับ ขอทวนกติกาสั้นๆนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ พี ดี ครับ เว้นวรรคตามด้วยคำถาม ระบุมาให้ครบวันเดือนปี เวลาที่เกิดนะครับ รวมไปถึงอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยเกิดวันไหนใส่มาด้วย จะได้เป็นการรีเช็คกันนะครับ สายที่จะลงทะเบียนตอนนี้น้องทีมงานกำลังรอรับอยู่นะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถจะสื่อสารร่วมกันได้นะครับ เริ่มกันที่ เอส เอ็ม เอส แรกสำหรับวันนี้ครับ คุณมนตรีนะครับ ยี่สิบสอง ธันวา สองสอง วันเสาร์ เวลาเกิด หกโมงเย็น อยากถามเรื่องงานและเรื่องเงิน พอดีรองานใหม่อยู่ แหมแต่กรรมะ กับกระดุมพระเป็นกาลีนี่สินะครับ ก็งานมันอาจจะไม่เป็นดังที่ใจหวังนะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนหรือล่าช้าก็ได้นะ เอ่ออย่างนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้คุณ หาโอกาสซื้อพวกของมีคมอ่ะจะเป็นกรรไกรตัดเล็บก็ได้นะครับ และต้องพยายามวิ่งเต้น เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือ connection ที่คุณพอจะมี นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ปีนี้โดยรวมทั้งงานและเงินไม่ค่อยดีพูดง่ายๆไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียน เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณวรภพ สิบสาม เดือน สาม หนึ่ง สี่ เวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า เกือบเที่ยงคืนนะครับ รองานที่เจ้านายเป็น รองานที่เจ้านายเป็นฝรั่งอยู่จะพอมีหวังไหมครับ รอหลายเดือนแล้ว ก็ความจริงแทบจะใกล้เคียงกับท่านเจ้าของ เอส เอ็ม เอส แรกวันนี้นะครับ เกณฑ์เรื่องงานไม่ค่อยจะดี เกณฑ์เรื่องงานไม่ค่อยจะดีปีนี้นะครับ ก็ฝากอย่างนี้แล้วกันฮะ แต่ของคุณวรภพเนี่ยยังพอที่จะดูมีโอกาสมากกว่าเล็กน้อย ให้คุณวรภพนะครับ หาโอกาสไปให้ชีวิตสัตว์ สิบห้า ตัวไปเลือกปล่อยปลาก็ได้ ซื้อที่ตลาดสดที่คนเขาจะซื้อไปทำอาหารนะครับ แต่ว่าเหตุปัจจัยในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของต่างประเทศหรือแม้กระทั่งเกณฑ์เดินทางยังพอมีโอกาสอยู่ ทำเสริมอย่างที่เรียนนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณพานิสอนหกกุมภา สี่ศูนย์นะครับ จะได้ไปเรียนต่างประเทศไหม โชคลาภเป็นอย่างไร ตอนนี้ย่าง สิบเก้า ราหูเป็นอายุนะครับ เกณฑ์เดินทางก็มีถ้าถ้าหมายถึงระยะสั้นเนี่ยนะถ้าหมายถึงระยะสั้นช่วงนี้มรณะเป็นสีสุภาพเป็นอุตสาหะหลายปัจจัยก็ค่อนข้างที่จะเอื้อในเรื่องของเกณฑ์เดินทางฉะนั้นมีโอกาสที่จะสมหวัง นะในเรื่องของการเดินทางไปศึกษาต่อในช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีแพลนถ้าจะเป็นในในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยถามเข้ามาใหม่แล้วค่อยว่ากันส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นไม่เด่นนะจ๊ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ ยี่สิบเจ็ดเดือนสอง สามหนึ่งนะครับ เวลา สิบสามจุดสามสาม ดวงปีห้าแปดเป็นอย่างไร แก้ไขอย่างไรถ้าไม่ดี เป็นคนวันเสาร์ถูกต้องนะครับ ผมดูหลังวันเกิดให้เลยนะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับ ถ้าจะเตือนนะเตือนเรื่องเงิน หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน ให้ระมัดระวังในเรื่องของพันธสัญญา นะครับแล้วก็ปีนี้จะพูดอะไรคิดเยอะๆแต่งานผมทายดีนะครับงานมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กรณีถ้ามีคู่ครองถ้าผ่านช่วงปีที่แล้วปีนี้ที่กำลังจะหมดไปมาได้ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะครับให้คุณไปบริจาคเงินเรื่องทุนการศึกษา มากน้อยตามกำลังนะครับส่วนทะเบียนรถเนี่ยคู่หน้าราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็ต้องขอโทษทุกเสาโมเมาราหู คู่หลังก็เก็บเงินไม่ได้อันนี้ให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะครับบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลขแปด เจ็ดและก็ศูนย์ซึ่งเป็นบาปประเคราะห์ใหญ่ทั้งหมด เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณประหยัดถามในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์สี่ห้าวางแผนเก่ง นะครับ ส่วนรถเนี่ยสองศูนย์ด้านดีคือสร้างสรรค์แต่บางครั้งทำอะไรอาจจะต่างจากขนบไม่เหมือนชาวบ้าน ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขศูนย์ครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา พบคู่จริงหรือยังปีนี้จะได้แต่งงานไหมแสดงว่ากำลัง in love นะฮะยี่สิบเจ็ด มิถุนาหนึ่งสอง หกทุ่มเอาละสิ เที่ยงคืน ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ เช้าเป็นศุกร์หรือเช้าเป็นเสาร์ครับ นะกรุณาส่งข้อมูลเข้ามายืนยันด้วย นะว่าเป็นหกทุ่มของคืนวันศุกร์เช้าเสาร์หรือหกทุ่ม นะครับแล้วฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์ นะจ๊ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ แต่ถ้าดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆนะถ้าหกทุ่มเป็นของคืนวันศุกร์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะสมหวัง ในเรื่องของความรักนะครับ สามเมษายนหนึ่งหกในเรื่องของเลขบ้านเลขหนึ่งชื่อเสียงทายอาทิตย์ครับ สองสองพระจันทร์สองดวงก็ความสว่างไสวความมีเสน่ห์ดีนะแต่ขอให้มีความหนักแน่นเชื่อมั่นกล้าตัดสินใจหน่อย ส่วนรถเนี่ยอังคารเสาร์ เป็นคู่แตกหัก อุบัติเหตุ ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขเจ็ดส่วนเบอร์โทรเนี่ยคู่ศัตรูไม่เอาใช้คู่มิตรดีกว่าฮะหนึ่งห้าสองสี่หกสามสลับกันได้หมด ส่วนในเรื่องของครอบครัวโชคลาภเป็นอย่างไร สามเมษายนหนึ่งหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็วันอังคารคุณผู้ชมรบกวนส่งกรุณาส่งวันที่วันเกิดเข้ามาด้วยนะอาทิตย์ถึงเสาร์นะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็ถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะปรับความเข้าใจกันได้นะครับ และหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยในแง่ของความรักความสัมพันธ์ก็ปรับตัวดีขึ้น โชคลาภไม่เด่นดาวการเงินก็เสียด้วยหลังวันเกิดถวายสังฆทานพร้อมกับข้าวสารถุง เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณอ้ายเกิดวันที่เก้าพฤษภา ศูนย์หก สิบเอ็ดโมง พฤหัสบดีราศีใดเชียงราย เป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับสิงห์ช่วงนี้อดทนหน่อยแล้วกันนะหลายหลายเรื่องไม่ค่อยดีเลยแหละนะครับระวังจะหนึ่งเรื่องสตังค์นะราหูค้นทรัพย์สองระวังจะมีปัญหาจากบรรดาญาติพี่น้อง นะครับรวมไปถึงช่วงนี้พฤหัสก็ยังไม่สามารถที่จะให้คุณนะ รอจนเลยผ่านสิบเอ็ดกรกฎาคมไปแล้วนะครับชีวิตจึงจะมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เอส เอส ต่อมาครับ จักรยานยนต์ห้าเก้าอ่าสองสาม สองสามห้าเก้าก็คู่หน้าคมในฝักนะคู่หลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จดีนะครับแต่เลขบ้านเนี่ยให้ระวังหน่อยโดยเฉพาะอาจจะมีสิ่งลี้ลับมาเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยได้ อันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดไปที่เลขแปดและก็เลขศูนย์ครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณธนิดา แปดพฤษภา หนึ่งศูนย์ เที่ยงคืนสี่สิบฟ้าสว่างไปวันจันทร์ขอบคุณฮะสำหรับข้อมูล ก็ถือว่ายังเป็นคนวันอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์อยู่ปัญหาคนรักครอบครัว การเงินและหนี้สิน ตอนนี้ย่างสี่สิบแปดนะ ในแง่ของ สภาพคล่อง นะในแง่ของสภาพคล่องช่วงนี้ก็ ผมว่ายังยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ การเงินหนี้สินจะเป็นลักษณะที่ได้มาก็ต้องนำไปโปะหรือจะเป็นในลักษณะที่ว่าเงินผ่านมือซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวลองดูหลังวันเกิดนะ อืมหลังวันเกิดก็ใกล้เคียงจริงๆแล้วเอามองยาวๆนะครับคุณธนิดาในเรื่องของปัญหาภาระหนี้เนี่ยให้คุณให้คุณปักหมุดไว้เลย ให้เลยผ่านห้าสิบไปแล้วอายุย่าง นะครับก็คือเข้าห้าสิบเต็มย่างห้าสิบเอ็ด จึงจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปีนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการปะทะหน่อย กับคนรัก ลองดูนะพูดน้อยๆไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะฮะและปีนี้ปัญหาจะลดน้อยลง ลัคนาราศีอะไรจังหวัดกรุงเทพมหานคร สถิตอยู่ในราศีมังกรครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณบุญยนุชเกิดวันที่ห้าตุลาคม หนึ่งเก้า เวลา สิบห้าจุดสองศูนย์ พื้นฐานดวงโชคลาภ ในความจริงอย่าเพิ่งพูดถึงพื้นฐานเลยนะเอาสิ่งที่ผมจะเตือนดีกว่านะครับความจริงช่วงประมาณปลายปลายปีนี้ ไฮไลท์เน้นไปที่เรื่องงานนะครับ ไฮไลท์เน้นไปที่เรื่องงานนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญและฝากระวังอุบัติเหตุด้วยถ้าคุณบุญยนุชขับขี่ยวดยาน นะหลังวันเกิดเนี่ยแม้กระทั่งสภาพคล่อง ถ้า ยังไม่มีภาระหนี้ให้ระวังเกิดภาระหนี้สิน ของคุณเนี่ยหลังวันเกิดช่วงปลายปีนี้ถวายสังฆทานพร้อมกับซื้อพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดถวายวัด เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ ยี่สิบหกมีนาหนึ่งหนึ่ง เวลา สิบสี่นาฬิกาชลบุรี ลัคนา ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับของคุณโพโพธิเจริญนะครับกรกฎก็ถึงแม้พระฤหัสจะ จะย้ายออกนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยแต่ก็ยังไปสถิตอยู่ในเรือนเงินอยู่ก็ขวนขวายออกแรงหน่อยนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพสุขภาพฝากระวังอยู่สองกลุ่มนะดาวจันทร์กับดาว พุธเนี่ย ในแง่ของทักษะก็ไม่ดีและอยู่เรือนโรคภัยไข้เจ็บโดยตรงอีก นะครับก็จะเป็นพวกทางเดินอาหารซีสต์ต่อมน้ำเหลืองริดสีดวงเบาหวานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกไมเกรนปวดศีรษะข้างเดียว การทำงานเรื่องความทรงจำสมองช่องปากแล้วก็ทางเดินหายใจนะครับไม่ต้องเป็นทุกโรคนะเพียงแต่ว่าผมบอกสโคปของดาวให้รับทราบถ้าเป็นในกลุ่มนี้ต้องเฝ้าระวังเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพประจำตัวและปีจรนี้นะครับ ปีจรช่วงเวลานี้ก่อนถึงวันเกิดให้ระวังอุบัติเหตุแล้วก็อดทนเรื่องงานหน่อยถ้ามีปัญหาอะไรนะช่วงนี้หาโอกาสให้ชีวิตสัตว์แปดตัวนะครับ ตอนนี้สายแรกของวันนี้พร้อมแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
สุกลวัฒน์ครับ
โทรจากที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อจังหวัดนครสวรรค์ครับอาจารย์
นครสวรรค์เกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าสามหนึ่งครับ
เวลาครับ
สิบเอ็ดสามศูนย์ครับ วันพุธแรมสองค่ำครับ
เป็นพุธกลางวันแรมสองค่ำเดือนเจ็ดเกิดนครสวรรค์เลยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับ
แม่ผมเคยไปไปนั่งที่บึงบรเพชรเหมือนกันนะใช่ไหมอยู่ที่นครสวรรค์ใช่ไหม
ครับผม
ดูใหญ่โตมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมถามนิดนึง กาลีกระแทกเรือนงานอยู่ มีปัญหาเรื่องงานหรือการเปลี่ยนแปลงไหมฮะหรืองานไม่ค่อยดีไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ตกงานอยู่ครับอาจารย์
อ่ะฟังให้ดีนะความจริงก็อย่างนี้นะฮะแต่ว่าย่างยี่สิบเจ็ดเนี่ยเกณฑ์เรื่องงานมีปัญหาจริงแต่ว่าโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆก็พอมีนะมีการพูดคุยบ้างไหมครับหรือไปสมัครที่ไหนบ้างจริงจังแล้วหรือยัง
ก็พอมีคุยอยู่ครับ
พยายามสรุปให้ได้ภายในมีนาเมษานี้นะครับ
ครับครับ
ฟังให้ดีนะพยายามปิดให้ได้ภายในมีนาเมษาคือในดวงเนี่ยบอกว่าตกงานจริงแต่โอกาสได้งานก็มีเหมือนกับว่าคุณจะทำหรือไม่อะถูกไหม
ครับ ครับ
ฉะนั้นพยายามปิดให้ได้ในช่วงในช่วงนี้ทำไปก่อนแล้วพอเลยครึ่งหลังของปี สถานการณ์เรื่องงานจะดีขึ้น
ครับผม
นะฝากทำบุญเสริมนิดนึงแล้วกันให้คุณซื้อน้ำดื่มสิบห้าขวดถวายพระสงฆ์
ครับครับ
ในช่วงแรกๆที่เข้าไปทำงานใหม่เนี่ยนะให้คุณระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานให้ดีนะครับ
ครับ
จ้ะมีคำถามประเด็นไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเชิญเลยครับ
เอ่อเรื่องครอบครัวครับอาจารย์ แล้วก็จะถามอาจารย์ว่าจะได้มีสิทธิ์ได้ลูกไหม
ที่ผ่านมาคุมหรือเปล่า หรือไม่ได้คุม
ไม่นะครับ ไม่
ความจริงต้องดูดวงแฟนนะนะว่ามีลูกยากหรือเปล่าแต่ถ้าดูในดวงคุณ ถ้าดูในดวงคุณปีนี้นะ ก็ จากนี้ไปจนถึงวันเกิดเนี่ย ก็มีโอกาส ที่จะสมหวังแต่ว่าก็อยากจะให้พาภรรยาหรือหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะ ไปไปพบแพทย์ และถ้าเกิดแพทย์
ครับผม
อยากจะแนะนำให้ลงทุนอะไรก็ทำปีนี้แต่ขอดูดวงแฟนหน่อยดีกว่า make sure แฟนเกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ
น้อยน้อย
เอาจำวันเกิดแฟนไม่ได้ซะงั้น
<laughs>
<laughs> มาเดี๋ยวมีน้อยใจนะ
แป๊บนึงนะครับอาจารย์ สิบห้ามกราครับอาจารย์
สิบห้ามกราคมพศครับ
สองห้าสองสอง
กี่โมง
โมง ประมาณเช้าเช้าครับอาจารย์น่าจะตีห้า
วันจันทร์หรือเปล่าฮะ
วันจันทร์ครับ
เช้าเช้านี่เลยตีห้าครึ่งหรือยังหรือว่าตีห้า ฟ้าสว่างหรือยังพอทราบไหม
น่าจะ น่าจะน่าจะเลยครับอาจารย์ไม่ทราบเหมือนกัน
เอาหมายถึงว่าน่าจะเลยตีห้าแล้วหรือหรือว่าหรือหกโมง
น่าจะเลยครับน่าจะเลย
อ่ะโอเคฮะคืออย่างนี้ฮะทั้งสองคนพอ จะมีโอกาสได้ลุ้นเล็กๆนะในช่วงปีนี้แหละก็คือจากนี้จนถึงช่วง ถึงสิ้นปีเลย นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ไปปรึกษาคือในดวงต้องบอกก่อนแฟนคุณมีลูกยากนะ
ครับ อ๋อครับ
นะแต่ว่าด้วยปีจรที่ผ่านไปแต่ละปีเนี่ยโอกาส หรือความน่าจะเป็นในการที่จะสมหวังเรื่องบุตรก็จะแตกต่างกันไปแต่ปีนี้ยังพอมีลุ้นฉะนั้นโดยสรุปเอาสองคนมา
ครับ
intersect มามาเชื่อมกันเนี่ย ก็ให้ปรึกษาหมออย่างจริงจังและพยายามพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันแล้วเสร็จก่อนจะเลยผ่านวันเกิดคุณนะนะ
ครับผม
นะคือถ้าจะลงทุนทำอะไรก็ทำช่วงนี้ แต่ที่สำคัญกลับไปทำงานก่อนนะคุณเนี่ย
ครับครับเรื่องโชคลาภครับอาจารย์ ครับ
<laughs> โชคลาภ
เรื่องโชคลาภพอมีไหมครับ
โชคลาภไม่ไม่ไม่เด่นนะไม่เอาไม่เอาโดยเฉพาะช่วงนี้ไม่เอา
อ๋อครับ
นะอ่ะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ในเรื่องบุตรคุณรีบกลับไปทำงานซะ
อ่านิดนึงครับอาจารย์เลขที่บ้านหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับดีนะ
อ่าก็ความจริงหนึ่งร้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเลขแห่งสหัสวรรษนะฮะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดใช้ได้ครับ
โอเคครับอาจารย์รบกวนแค่นี้ขอบคุณมากนะครับ
โชคดีสวัสดีครับ
ครับครับ
ลุยกันต่อฮะเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบ หนึ่งเจ็ด เวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ช่วงกลางวันวันอาทิตย์ถูกต้องคนที่คบอยู่จะดีหรือไม่ยืดยาวหรือเปล่าฟังให้ดีนะครับ คือตอนนี้สีแตะ สีแตะอยู่นะ ก็ แต่สิ่งที่เป็นห่วงจริงๆก็คือย่างสี่สิบสองครับ หลังตุลานี้ไปจนถึงตุลาปีห้าเก้าเป็นช่วงเวลา พิสูจน์ ความหนักแน่น ของทั้งสองฝ่าย ถ้าพ้นในช่วงย่างสี่สิบสองไปได้ ยาวครับ ส่วนเบอร์โทรเก้าเก้าดีสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์และจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณวีรพงศ์หกมีนาศูนย์สี่ เวลา ตีสามสี่สิบ ลัคนาราศีอะไร กรุงเทพมหานครนะครับ เบอร์โทรสุประเคราะห์คู่เสริมเสน่ห์ดีนะครับ ทะเบียนรถก็เช่นเดียวกัน พฤหัสกับกำลังพฤหัสก็ในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงส่วนเลขรถเนี่ยระวังปัญหาพวกสายตาความดันระบบเลือด นะครับอยู่ไม่ติดที่รวมถึงงานไม่ค่อยนิ่งแต่คู่หลังเป็นคู่สมพลผ่านนะครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด ห้าเจ็ดหนึ่งก็เช่นเดียวกันสุขภาพอย่างกลุ่มที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นใช้ทองคำเปลวแท้ปิดที่เลขเจ็ดนะครับเป็นคนลัคนาราศี ธนูครับ นะลัคนาราศีธนูก็อาจจะต้องรอให้เข้าช่วงครึ่งหลังของปีไปก่อนหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการ การทำงานนะครับหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะถึงจะอายุจะสูงวัยแล้วก็ตาม เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณบอมดื้อจัง ยี่สิบห้า สิบสอง สี่สาม เวลาห้าทุ่มสิบเก้านาที อืมก็ได้รับอิทธิพลจากคู่ศัตรูในความหมายคือหมายถึงในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอนะฮะก็ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพูดคุย ไม่ค่อยไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าอย่าไปจุกจิกมากนะ คอยกำกับดูแลดูอยู่ห่างๆดูอยู่ห่างๆนะครับแต่ว่าอย่าถึงขนาดละเลยนะ เรียนอะไรดีจะจบหรือไม่ ของเขาเนี่ย ก็คือโยงอริเนี่ยในความหมายก็คือเรียนยากเรียนช้าก็ได้นะ หรือมีอุปสรรคในเรื่องของการเรียนฉะนั้นก็ต้องกำกับดูแลให้ดีนะครับนะ ส่วนอาชีพสาขาที่เด่นที่สุดสำหรับพื้นชะตาถ้าเขา ถ้าเขาชอบในเรื่องของพวกงานซ่อมงานช่างก็ใช้ได้นะครับถ้าเขาไม่อยากเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะครับหรือว่าถ้าเขาชอบในเรื่องของพวก ไอ ที คอมพิวเตอร์ก็ถือว่าดีแต่เน้นงานซ่อมเช่นเดียวกัน นะงานซ่อมงาน modify อัปเกรดพวกนี้นะครับก็ดูแลเรื่องเรียนฮะกลัวเหมือนกันแหละที่ว่าจะจบช้า เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับคุณปลาจิตแปดสามสามห้าคู่หลังดีฮะกำลังพระเคราะห์รวมกันได้ยี่สิบเจ็ดเป็นคู่สมพล หมายถึงชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำแต่คู่หน้าเน้นเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับโมหะจริตเยอะและอาจจะมีสิ่งลี้ลับเกี่ยวข้องกับชีวิต อันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด ส่วนเบอร์โทร ว้าว อืมกี่หมายเลขอะ คืออย่างนี้ผมดูคู่ท้ายนะคัดท้ายคัดท้ายนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าชอบเลขเบิ้ลนะผมเชียร์หนึ่งหนึ่งคือราชาโชคนะครับห้าห้ามั่นคงเป็นสองเท่าเก้าเก้าสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์และจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดีสักกว่าส่วนเลขสามในด้านดีคือความกล้าหาญขยันแต่สิ่งสำคัญคือต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างบ้างนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา การเรียนสิบแปดธันวาสี่สอง เวลา เจ็ดจุดหนึ่งห้า วัน วันเสาร์ วันเสาร์นะครับ ถามในเรื่องของความรักกับการเรียนเป็นอย่างไร ปีนี้ความรักทายดีนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่งสิบห้าขวบก็ต้องดูในเรื่องของความเหมาะสม คืออย่างนี้ฮะ ดีในความหมายเนี่ยคือดีในความรู้สึกของคนถามคือถามว่าปีนี้จะมีโอกาสหรือไม่ในเรื่องของความรักตอบว่ามี แต่ระวังอาจจะเข้าทำนองรักๆเลิกๆระยะยาวยืนไม่อยู่นะครับหรือจะมีปัญหาเพราะบุคคลอื่น การชิงรักหักสวาทพวกนี้ นะส่วนในเรื่องของการเรียนเป็นอย่างไร การเรียนปีนี้ก็ยังพอตัวรอดได้นะแต่เป็นห่วงในเรื่องของความรักมีเข้ามาดูให้ดีๆนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาจ้ะ คุณวันนาสิบเจ็ดสิงหาสี่ศูนย์ อ่ะศูนย์สี่ขออภัย พฤหัสเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็เป็นวันคนพระถูกต้อง โชคลาภเนี่ยเน้นในเรื่องของลำไส้นะครับในในเรื่องของอ่าพวกไขข้อกระดูกในเรื่องของการทำงานของพวกระบบประสาท รวมถึงควรตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังนะอย่างน้อยสักปีละครั้งก็ยังดีนะครับส่วนในเรื่องอ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะก็จะเป็นในเรื่องของช่องท้องโดยเฉพาะระบบภายในแต่โชคลาภไม่เด่นครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา ยี่สิบเจ็ดมกราคม เก้าสาม เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า วันศุกร์นะถูกต้องครับ ถามในเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์เก้าสี่ดีฮะเฉลียวฉลาดและสำเร็จส่วนเลขห้าศีลบริสุทธิ์พระหัตถ์ผ่านแต่เลขรถเนี่ยบาปประเคราะห์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะทั้งสามเลข เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง ปีสามศูนย์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ถูกต้องเงิน ล้วนๆหมุนนะฮะ ดาวการเงินเป็นอุตสาหะ อลิเป็นกาลี ชักหน้าไม่ถึงหลังช็อตเงินขาดมือครับหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์ เดือนละสิบตัว นะเลือกประเภทที่ปล่อยอ่ะเลือกประเภทที่จะซื้อเลือกสถานที่ที่จะปล่อยให้เหมาะสม เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณธัญนันท์เจ็ดกุมภา สองศูนย์นะครับ เวลาห้าทุ่ม วันจันทร์ถูกต้องอาถามทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งสายตาความดันระบบเลือดนะครับอาชีพด้วยนะส่วนในเรื่องของห้าศูนย์เนี่ยมีหลักฐานความมั่นคงอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขเจ็ดส่วนเบอร์โทร สี่หนึ่ง ดีเสริมในเรื่องของเงินทองในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับ เบรกที่สองนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาลุยกันต่อฮะในการตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส รวมถึงคุยสายสดพักกันสักครู่ครับ